สวัสดีครับ กลับมาพบกับบาสณัฐวัฒน์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่องของ เอ็น ไอ ซี กรุงไทยนะครับ วันนี้นะครับก็มาถึงคิวของ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด E ปี สองพันสิบเจ็ด กันบ้างนะครับ กับราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ พร้อมโปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน แล้วก็รับประกันหลังการขายให้อีก สองหมื่น กิโลเมตรกันไปเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ สีจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งเป็นสีหายากนะฮะ ดูแล้วคือแบบได้ความโดดเด่นแล้วก็ได้ความแตกต่างนะครับ สีคือสวยมากเห็นแวบแรกนี่คือถูกใจเลยสำหรับสภาพตัวถังนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าตัวถังสวยมากๆ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแม้แต่นิดเดียว น็อตทุกตัวไม่มีขยับนะครับ แล้วก็ Civic Model เอฟ ซี ตัวนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าออกแบบมันได้สปอร์ตมากสำหรับภายใน ห้องโดยสารทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคอนโซลเกียร์นะครับ พวงมาลัยดูสปอร์ต แล้วก็ได้multifunction มาพร้อมเลยนะฮะ ไปดูกันที่เลขไมล์นะครับ ตัวนี้เป็นไมล์แท้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ เช็คระยะทุก หนึ่งหมื่น โลนะ แล้วก็เกียร์ออโต้ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับเบรกไฟฟ้านะครับ ตัวแดชบอร์ดก็จะออกแบบมาแนวทรงสปอร์ต มาพร้อมกับถุงลมนิรภัย แอร์แบ็กสองลูกนะครับ คู่หน้า มาดูในส่วนของเบาะแถวหลังบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะฮะ ยังดูสะอาดเหมือนใหม่มากๆ รวมทั้งเพดานด้วยนะครับ ไม่มีคราบรอยเปื้อนใดๆทั้งสิ้นเลย ไปกันต่อนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ สภาพเครื่องยนต์ที่สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วซึมใดๆนะฮะ คานหน้าเดิมๆ น็อตทุกตัวที่ยึดไม่มีขันแกะไม่มีขยับนะครับ ตรงนี้ในส่วนของแก้มหน้าด้านซ้ายนะฮะ น็อตไม่มีขันแกะ ไปดูกันต่อในส่วนของซอกในครับ ก็เช่นกันไม่มีขันแกะ ไล่ขึ้นไปดูที่ตัวน็อตยึดฝากระโปรงนะครับ ก็ไม่มีขันแกะไม่มีขยับเช่นกัน ผมถึงกล้าการันตีนะครับ คันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ ส่วนสติกเกอร์จากโรงงานนะฮะ อยู่ครบทุกดวงไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์มอกหรือว่าสติกเกอร์ต่างๆ ที่ผลิตออกมาจากโรงงานผลิตออกมานะครับ ทีนี้มาดูแก้มหน้าขวานะครับ คานเดิม น็อตยึดก็ไม่ขันแกะไม่ขยับนะครับ ดูที่แก้มนะฮะ ยังเดิมๆอยู่ไม่มีรอยถลอกใดๆเลย ซอกในแล้วก็ไล่ขึ้นไปที่ตัวน็อตยึดฝากระโปรงนะครับ ให้ดูเห็นแบบชัดๆจะๆกันเลยนะฮะ นี่นะครับ ไปกันต่อในส่วนของสันท้ายรางน้ำด้านขวานะครับ เราก็จะดูที่เม็ดอาร์คนะฮะยังอยู่ครบนะครับน็อตยึดก็ยังไม่ขยับเช่นกันนะครับ ทีนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับ เม็ดอาร์คก็ยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีสีโป๊น็อตยึดก็ไม่ขันแกะเช่นกัน ที่หลุมยางอะไหล่นะครับ หลุมยังเดิมๆยังเรียบๆนะครับ ไม่มียับเลย ตัวนี้เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ทุกอย่างยังอยู่ครบหมดทุกอย่าง ตัวซีลตะเข็บท้ายก็เดิมจากโรงงานไม่มีสีพ่นทับใด ๆ เลย การันตีเลยครับ คันนี้สภาพตัวถังสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์